ต้องการที่จะฆ่า จังหวะ assassin แน่นอนเกมนี้
ใช่
เลนกลางได้ดันก่อนนะทีมสีแดงแต่ Doyser มาจากด้านบนฮะ
โอ้ ครับแล้วแวะเข้ามาตัดจังหวะเล็กน้อยนะเหมือนมาแค่มารับ wave เฉยๆนะครับผมหลังก็ต้องระวังตัวแล้วด้านหลังมากันเต็มเลยครับมีการแวะตามมาโขกเล็กน้อยครับแต่ว่าเหมือนจะเข้าลึกไปหน่อยครับผมโอ้แล้วมาหลอกโดนแล้วครับโดนจับมาโดยกิจงายกันแล้ว first blood อยู่ที่เดอะลาสโฮปอะ
ขึ้นแล้วฮะเก็บไปก่อนแล้วเป็น
ใช่
first blood ของทีมกายหงิด
แวะมาค่อนข้างดุใช่ไม่ยังไม่โดนครับแต่
ล็อกไหม
Doyser เข้ามาจังหวะที่สองครับยังไม่สามารถเข้าได้ต่อเหมือนกันครับตึงมากจริงนะคือต่างฝ่ายต่างดูเชิงกันค่อนข้างหนักจริงๆฮะ
เอ๊ะควงควงโดนไหมเรียบร้อยโดนยกมา
เอาควง เอาละ
เป็นเรื่องแน่ๆครับผมแต่ว่าทางซ้ายเติมมาเหมือนกันนะทริปเปิลเอ็นตัวคุณณนนท์ปั่นไปโดนหนึ่งตัวคุณนายบิดยัดไปที่
ยกเข้ามา โอ้
Doyser แต่ว่า retaliate สวยมากๆครับช็อตเมื่อสักครู่นี้บูโนปิเก็บกายไปได้แต่ว่าตัวของเฟิร์สวันก็เก็บตัวของ
โอ้
Doyser ไปได้เหมือนกันและเป็นฝั่งของกายหงิดเสียมากกว่าฮะ
อัพเทนมาฮะ
แล้วมาล้วงต่อด้วยอนุถล่มโลก
ใช่ครับล้วงตามมาต่อเจ้าเดลัสโฮปแล้วขาป้อมทันทีครับผมด้านหลังได้ไหมครับมีคุณณนนท์ครับกะจะตามมาหาตัวกิจงานหรอกครับผม
โดนด้วงกินไปซะแล้วฮะ
ใช่ครับโอ้เอาละฮะอย่างที่บอกครับเกมแก๊งเกมบุกเนี่ยฮะด้วยความที่ตัวถึกกว่าครับมีข้อมูลเยอะกว่าแล้ว
ดอยเซอร์ ดอยเซอร์
Doyser เข้ามางัดสิบทีต้องเลทเดตไปหนึ่งชาร์จครับแล้วช็อคเข้ามาครับผมจาก Capt. Hun ครับยืนทนไว้ก่อนแต่ว่ามีอาร์คโตเลตมาจากทุกถล่มโลกแล้วเข้าไปใบกลางวงครับผมแต่ว่า Capt. Hun ทนพิษบาดแผลไม่ไหวด้านขวามีกิจงายกำลังโดนลุมครับผมโอ้แล้วได้ตีกับด้วยแล้วกดตัวมาอัลฟรอสแล้วพุ่งหนีออกไปแต่ยังไม่พอ
เอาเลยฮะตอนนี้จะได้หรือเปล่า Bluenoping ยืนจ้องอยู่แต่ว่าตัดสินใจออกมาก่อนดีกว่าเพราะเห็นเดลาโทบกลับมาแล้วจังหวะสวนกลับของทาง
เอ้ย
โอ้โอ้ด้านล่าง
นั่นน่ะเอ้ยมาร์คอฟรอสเหรอโอ้ยเอาเอาต่อด้วยโอ้หมับเขาให้
มาร์คฟอส โธ่ แต่
แลกกันไป
อันนี้ผมว่าช็อตนี้อารมณ์ล้วนๆเลย
ถูกต้องครับผมเอาละครับด้านบนนี่อยากได้ tower แต่คุณณนนท์ครับโดนจ็อกเกอร์ครับผมจัดไปหนึ่งเซตครับอุ้ยแล้วโดนไปด้วยครับเกือบตายเหมือนกัน
แต่รู้ damage ดีฮะเวเรสคุณณนนท์วิ่งออกสบายๆไม่ได้เสี่ยงตายอะไรขนาดนั้นนะความอึดของเวเรสชัดเจนมากอุ้ยแต่อันนี้เสี่ยงอยู่ฮะ
ใช่ฮะ
เจ็บมากๆครับผม
โอ้หลังมาหลังมาโอ้โหจังหวะที่เผลอครับมีข้อมูลที่รู้แล้วสองตัวนี้ล้วงกันน่ากลัวมากครับ
โอ้ double assassin นะที่ตัวของจังหวะการเดินเกมจากเลนกลาง Doyser มาโดนล้อมอยู่สามคนแต่จะเก็บให้ได้ flicker ไปตัวของคุณไอบิดแต่ไม่เพียงพอ Doyser เก็บไม่ได้ก่อนช็อกลงมา flicker หลบด้วยยอดเยี่ยมมาช็อตนี้ Doyser
โอ้มีบวกตรงกลางบวกกันแล้วครับมีตัวของกิจนายครับผมกับตัวนี่ครับ Bluenoping แต่ว่าเรียกเพื่อนมาครับผมยืดปิงหรือน้องบูเนี่ยเร็ว
ฮะ
แกงัดกันไม่พักเลย
วางระเบิดไปฮะตัวของพี่ฮั่นโดนไปสองช็อตเต็มๆ
ตัวของนุชถล่มโลกในโปรลีกเนาะ
ครับผม Doyser โดดเข้าใส่สองทีครั้งที่สองไม่ค่อยโดนฮะแต่ Bluenoping ตรงนี้น่าจะโดนฮะ
โอ้
ล่วงลงไปครับผมรู้จักแมวไหมจัดให้หนึ่งดอกตัวที่สองจะตามมาด้วยหรือเปล่าอลิสสตันโดนและคิเนซิสแบลสร่วงลงไป
โอ้ บึ๊บ ทีมกัปตันกายนี่คุ้มมากเลยนะ
ครับ
นะครับนอกจากจะได้ป้อมแล้วด้วยพื้นที่ได้กลับมาหาพวกเขาแล้วและโอ้
โอ้โหแต่ตรงนี้หนูถล่มโลก
พอหรือเปล่า
ขอ หนึ่งต่อสามเลยเหรอใจเย็นๆตัวของ Doyser ขอเอาคืนหน่อยแล้วเก็บได้ด้วยฮะวิกเตอร์ของเขาเริ่มจะมาแล้วฮะ
เออ มันเป็นยังไงนะครับผมเมื่อกี้จะเข้าไปล้วงครับผมแต่น่าเสียดายที่ไม่ได้ก็เสีย retaliate ไป
จี้ในการซื้อของแท้งแหละฮะทำให้วิกเตอร์ตอนนี้น่ากลัวมากๆทีเดียว
นั่นน่ะแกรู้จักแมวเปล่า บอกว่าอย่าเปลี่ยนชื่อบอกว่าอย่าเปลี่ยนชื่อหวดสองทีสามทีแล้วเป็นข้อแล้วยังไงต่อคุณไอบริสเพื่อหนีแต่ด้วย
รู้จักเปล่า
move speed ที่เยอะมากครับผมเอนโซครับผมของกินง่ายฝ่ายต่างได้เปรียบกันคนละอย่างสองอย่างนะคุณผู้ชม โอ้ เอาละหนีทันไหมนี่ไงล่ะคอนดักเตอร์ครับบอกหนีโอ้โหบอกเลยว่าหยุดนะเราล้อมคุณไว้หมดแล้ว
โอ้ยหาทางหนีแล้วแหละ โดนตั้งด่านตรวจฮะแล้วจ้าเอตอนนี้คุณณนนท์หนึ่งต่อสี่ต้องเวนอมหนีก่อนฮะแต่ว่าป้อมอยู่ตรงนั้นพอดีไม่มีปัญหาอะไรแต่ป้อมนี้น่าจะอยู่ได้ไม่นานนะทั้งมาล็อกและเวเรส
เกมนี้ฮะเหมือนทางกัปตันกิจการเงินเนี่ยเริ่มจะดีขึ้นมาแล้วเจอกายครับผมขอสักชุดหนึ่ง
โอ้ย แต่ไม่ตายนะฮะ
ฮะเหมือนบลูคำนวณ damage แล้วครับว่าเมื่อกี้ไม่น่าพอครับ
ครับผมดักเลเยอร์โดนเปิดทันทีเลยฮะทีมคุณอัศริยาฮะโดนเก็บไปเฉยเลยฮะดักเลเยอร์
โอ้โห
ถ้าเกิดจะเข้าไปไถก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วเปิด
โอ้ยอาร์คโนเลตครับผมอาร์คโนเลตเข้ามากลางวงครับผมแต่ว่าโดนตัวของทางด้านฝั่งทีมนะฮะกายครับผมถอยมาได้ครับตรงนี้
เมื่อกี้เปิดแหวนส่องเลยนะฮะกล่าวว่าเอาแน่นอนแต่ว่าทางฝั่งของทีมกายหงิดก็รู้ตัวทันฮะแล้วดอยเซอร์โดดใส่กดเอาตีทันทีด้วยฮะ
ใช่ครับนี่คือการสั่งบวกครับผมมีคุณณนนท์ครับติดอยู่ข้างในนะครับบัดดี้คิสได้ขึ้นมาไม่รู้จะทนไหวไหมแต่นั่นคือจำนวนที่เยอะมากครับผมไม่เยอะอย่างไงครับห้าตัวครับผม
มาทั้ง
นะครับผมความรู้สึกและบรรยากาศเนี่ย
จริงจัง
มันได้ฮะแล้วมีการแคมป์จังหวะนี้แล้วโอ้โหแล้วช็อกลงมาจากกัปตันฮันครับผมเปิดก่อนได้เปรียบได้เก็บอลิสไปก่อนเลยในจังหวะนี้กัปตันฮันจะทนไม่ไหวแล้วเหมือนกันครับผมรับทุกอย่างไปแล้วครับแล้วมีคุณณนนท์ทิ้งไว้อยู่ตรงนั้นมีการคอมาแล้วว่าปล่อยไปเลยฮะ
เอ๊ะเอ๊ะช็อก โอ้ช็อกสวยแต่ว่า damage ของทีมกายหงิดเยอะมากจริง
ใช่ครับแล้วโอ้แล้วมีจังหวะดักครับผมลูกถล่มโลกดักตอเซอร์ตรงนั้นแต่นั่นเป็นริกเตอร์ฮะ
เลนกลางมา ลิกเตอร์ที่ว่าอึดยังโดนเกือบตายฮะแต่คำว่าเกือบก็คือไม่ตายสร้างจังหวะสำคัญสำคัญที่อย่างที่ว่าแล้วฮะดิแรกไม่ใช่ตัวต้นเกมเท่าไหร่
ใช่ครับโอ้เข้าไปเช็คตามหน้าที่ของตัวอย่างริกเตอร์เลยครับผมแล้วจับดึงใครได้โอ้ต้องออกมาก่อนเลยครับบูรปินเป็นคนโดนโซ่แล้วกัปตันฮันเข้ามากลางวงครับตัวถล่มโลกเข้าไปกลางวงครับแต่ว่าต้องใช้อังโนเลนดีแล้วริกเตอร์ครับจัดการไฮยเตะไปก่อนเอาละครับมีการบวกต่อครับกิจงายสโนว์บอลไฟต่อแน่นอนครับฟาดตัวมาหลอกตามต่อด้านหลังตายตามแล้วอุ้ยนะเจสิบัตยังเหมือนจะยังรอดอยู่ครับเมื่อกี้เหลือแค่นิดเดียวเท่านั้นนะ
ดอยเซอร์เข้าใส่เลย โอ้ย บูโนปิงบูโนปิง โอ้ถ้าเกิดมี buff มังกรนี่น่าจะร่วงฮะจะขอตัดคลิปที่เลนกลางก่อนถ้าลงไปช่วยด้านล่างหนึ่งต่อสี่น่าจะยากเกินไปต้องยอมปล่อยฮะ
โอ้เขาจะปิดเกมแล้วนะครับเนี่ยทำเป็นเล่นไปครับตอนนี้ใช่ครับเพื่อนเกิดครับต้องยอมเข้ามาแลกครับตอนนี้ครับมีการเปิดตัวของทางด้านทิซิเมจิกครับผมสำหรับเดอะโจ๊กเกอร์ครับตรงนี้
แต่เพื่อนเกิดแล้วนะ เกิดมาใหม่
เกิดใหม่มาครับแต่ว่าตอนนี้ลิเจนดี้ไปแล้วเรียบร้อยครับได้ tower ไปแต่ก็เหมือนจะเล่น safe ฮะ
จำเป็นจะต้องจ่ายนะฮะชีวิตเมื่อสักครู่นี้ไม่งั้นถึงกับเกมจบได้
ใช่ต้องแลกเนาะ
ใช่ฮะเสียคิวแต่เพื่อยื้อให้เกมยังไม่จบฮะบูโนปิงจ่าเอกับเอนโซ
เออ โอ้ยเจอจับดึงเข้ามาแล้ว burst หนึ่งทีครับโอ้ไม่ได้เลยฮะ
กิจงายฮะ กับชายใช้โซ่คนนี้ด้านบนฮะ
ครับผมความตึงมาก็ตรงนี้ครับและตรงกลางครับเหมือนดอยเซอร์จะมีการสั่งคอปะทะเข้ามาครับแล้วคนที่ติดอยู่ด้านในครับเป็นตัวของทางด้านกัปตันฮันเนี่ย
โอ้แล้วกลายเป็นว่าโดนเอนโซเก็บกินเลยฮะแบบนี้
โอ้โห
ความปั่นป่วนของแผงหน้าที่โดนทำลาย position ด้วยการใช้โซ่
ฮะตัวแทงไม่ถูกใจสิ่งนี้นะเฮียโก้นะ
ครับ
แทงที่โดนพัง position โดยเอนโซครับไม่ใช่เรื่องที่พึงประสงค์สำหรับตัวแทงทุกตัวใน ROV ฮะ
เสียไปสองป้อมฮะตัวของเดมอนเดสเตอร์ทำหน้าที่เรียบร้อยกำลังจะเสียสามทางฮะถ้าเกิดไม่ยอมเข้าช็อตนี้
โอ้เนี่ยแล้วเปิดเจเนซิสเจเนซิสบาเรียเลยครับผมนะครับมาเลยครับแล้วเข้ามาสู่ด้านในจะจะจบไปครับพยายามจะเข้ามากันแต่ไม่ไหวนะครับแต้มแรกเป็นของทางทีมกัปตันไก่หยิบ
ช็อตจบ สตรีมเมอร์โหดเกินนะช็อตนี้